แต่งหน้าแข่งกับโมเม นั่นโมเมนี่โมฮอค กระเป๋าแต่งหน้า ซับซ้อนเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะมือสมัครเล่น อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ ลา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  สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอ้อยใจการแต่งหน้านะคะ วันนี้อ้อยใจจะสอนเขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูปากนิชาค่ะไม่มีคิ้ว วาดขึ้นเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะ ถ้านึกไม่ออกจากการสอนให้นึกถึงสะพานพระราม 8ค่ะ ตาบอย อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ ต่อไปเป็นการปัดแก้มค่ะ การปัดแก้มมือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมา1 2แล้วปัด3เอาใหม่นะคะ1 2แล้วปัด3เลือดอะไรคะสงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ ต่อไปการทาปากค่ะปากมีเท่าไหร่ให้ทาเหนือขึ้นไป3นิ้ว พอทาเสร็จให้ทำคำว่า พอทาเสร็จให้ทำคำว่าอย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงเลยยา